ตอนเนี้ยอยากสัมผัสคุณใกล้ๆจังเลยอ่ะตั้งแต่วันนั้นนะ ที่ผมได้จูบคุณ ผมแอบเอาไปคิดตลอดเวลาเลยอะ ว่าผมอยากทำแบบนั้นอีก อยากทำกับคุณคนเดียว แล้วก็ตลอดไปด้วยนะ
อ่า บอสคะ
คุณกระจ่าง
คุณคุณมาทำไมอ่ะ
แกกล้าดียังไงถึงมาลักขโมยผัวฉันกิน
คุณมาตบฉันทำไมอ่ะ ฉันกับคุณกระจ่างเราไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ
แกโกหก ก็ฉันเห็นอยู่ตามตาว่าแกกำลังแลบลิ้นอยู่กับผัวของฉัน กลางออฟฟิศเนี่ย
ไม่จริงอ่ะฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเลยคุณกระจ่างเขา
โกหก แกกล้าสาบานกับฉันไหมล่ะ ว่าแกไม่ได้ไปไหนมาไหนกับผัวฉันอ่ะ ฉันรู้ฉันเห็นทุกอย่างที่เวลาผัวฉันนอกลู่นอกทางเพราะว่าฉันติด จี พี เอส ไว้ในรถของผัวฉัน เมื่อคืนอ่ะ แกก็ไปบ้านลูกกับเขามาใช่ไหม แกไปประชุมกับเขาที่นั่นอย่าบอกนะว่าเป็นอย่างนั้น
ไม่จริงอ่ะฉันไม่ได้ไปที่แบบนั้นแล้วเมื่อคืนนี้ก็ไม่ใช่ฉันด้วยฉันไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้น
แกเลิกตอแหลแล้วก็เลิกทำหน้าแอ๊บแบ๊วแบบนี้ใส่ฉันได้แล้วนะ ฉันเห็นทุกอย่าง
คุณเห็นอะไรอ่ะ ฉันไม่ได้ทำอะไรจริงๆฉันไม่ได้เกินเลยอะไรกับเขาจริงๆอ่ะ
ไหน โอ้มันอยู่ไหน
ทำอะไรอ่ะ
ไหนบอกว่าไปคุยกันเรื่องงานไง แล้วทำไมกุญแจรถของผัวฉันถึงอยู่กับแก แกนั่นแหละแกใช่ไหมแกใช่ไหมที่เป็นเมียน้อยผัวฉัน
ไม่ใช่นะฉันไม่ได้เป็น ฉันไม่ได้เป็นเมียน้อยผัวคุณจริงๆ
หน้าตาก็ดี แขนขาก็มี มัวแต่เกาะผู้ชายเกาะผัวคนอื่นเขากินอ่ะหวังรวยทางลัดใช่ไหม แกคิดว่าฉันไม่รู้เหรออีนางโง่
ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้เป็นเมียน้อยผัวคุณจริงๆ
อีนางหน้าด้านโอ๊ยโอ๊ย อีนางหน้าแก แกทำให้น้องผัวฉัน โอ๊ย ฉันไม่ให้แกไป
พอแล้วคุณ ที่รักพอแล้วที่รัก พอแล้ว
หลักฐานมันมีอยู่เต็มตา ฉันกินข้าวนะฉันไม่ได้กินหญ้า คุณต้องไล่มันออกไปจากบริษัท บริษัทเนี้ย คุณจำได้ใช่ไหม ว่าพ่อฉันนะเป็นคนลงทุนให้คุณ คุณจำได้ใช่ไหม ทุกคน ที่ถ่ายอยู่ เอาไปโพสต์ด้วย แกเอาของของแกเนี่ยนะไปแบกขายที่อื่นเลย เพราะยังไงผัวของฉันก็ไม่มีวันเอาพนักงานชั้นต่ำอย่างแก จำไว้ ออกไป ไม่ออกเหรอ ออกไปไล่มันไป
ฉันไม่ได้ทำ
ตอบหน่อยได้ไหม ถ้าเธอลองมาเป็นตัวฉัน ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเธอจะทำเหมือนฉันไหม ใครก็อยากได้ดี พยายามที่ไป